สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับเซลล์น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็มาเอาใจสายครอบครัวกันบ้างนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถสไตล์ครอบครัวกันอยู่นะคะ วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ กับ ISUZU MU-X นะคะ คันนี้ สามจุดศูนย์ DVD Navigator นะคะ คันนี้จะได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋า บอกเลยว่าได้ขับ ISUZU MU-X นะคะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะพี่ๆนะ ไม่มีสวมซาก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีติดแก๊สนะคะ และยังมีรับประกันวารันตีเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ต้องการหรือว่าอยากได้นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ภายนอกภายในตัวรถนะคะ น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นนี่เลยโฉมหน้าโครเมียมนะคะโฉมหน้ากระจังด้านหน้าก็จะได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะโลโก้ Isuzu นะคะยังอยู่ครบนะคะตัวนี้นะในส่วนของไฟนะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะคะเสริมหล่อด้วยแบบตัวคาดหรือว่าตัวคิ้วของไฟตัดหมอกมาเป็นแบบโครเมียมนะคะตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะไฟนะอาจจะมีแบบคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะคะนี่เลย ตามสภาพการใช้งานนะคะแต่ไฟใส่จริงนะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยพี่ๆจ๋า นี่นะสวยๆเลยนะคะและได้เป็นสีน้ำตาลนะบอกเลยว่าสีที่แบบหายากมากๆนะเป็นสีที่หายากมากนะ ISUZU MU-X สีน้ำตาลนะคะบอกเลยว่านานๆนะคะถึงจะมีเข้ามาสักหนึ่งคันนะคะเพราะว่าของเราส่วนใหญ่นะก็จะได้เป็นสีขาวหรือสีเทานั่นเองนะคะแต่คันนี้ได้สีน้ำตาลมาและราคานี้บอกเลยว่าหายากมากๆพี่ๆนะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Isuzu นะคะล้อแม็กเดิมจาก Isuzu เลยนะคะยางนะคะเราเปลี่ยนยางใหม่ให้นะคะเราเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะคะบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่ๆนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะฝาครอบกระจกโครเมียมแบบนี้นะไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้นะคะ นี่เลยนะคะคิ้วกันศาสตร์ก็เดิมๆจาก ISUZU MU-X เลยนะคะ ในส่วนของบันไดด้านข้างนะคะมีมาให้พร้อมนะ บันไดด้านข้างมีมาให้พร้อมนะคะตัวนี้ มือจับนะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะ เดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะ จาก MU-X เลย อ่ะเรามาดูภายในนะคะ มาดูโครงสร้างนะคะ พี่ๆดู นี่นะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีแบบรอยขันรอยแกะรอยถอดเลยนะคะ นี่เลยนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยพี่ๆจ๋านะคะอ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดู อึ๊บนี่ นะ เม็ดอาร์คคือแบบรูกลมคมกริบพี่ๆจ๋า เรียงสวยทุกจุดนะคะ รูกลมคมกริบเรียงสวยทุกจุดพี่ๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ นี่เลยกันรอยเดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บคู่มือนะคะ Blue Book ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะคะ สวยมากนี่ก็จะมีลายไม้นะคะ ตกแต่งนะก็จะมีแบบตัวสัญลักษณ์ MU-X อยู่นะ ตัว แอร์ ต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เอส อาร์ เอส Airbag มีมาให้นะคะ นี่นะคะบอกเลยว่าสวยจริงพี่ๆจ๋าแผงประตูนะคะ นี่จะเป็นแบบสามสีเลยนะ สีเบจตัดสีดำแล้วก็มีตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นผิว piano black นั่นเองนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะอ่ะให้ดูด้านใน นี่พี่ๆดู สวยกริบนะคะ แกะเม็ดอาร์คให้ดู นี่ รูกลมคมกริบนะคะรูกลมคมกริบนะคะ เรียงสวยทุกจุดนะคะ มั่นใจได้ของเรารถไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีในส่วนของเสริมเติมแต่งมาให้นะ ตัว กันชนด้านหลังนะคะ ตัวนี้จาก MU-X นะคะ เส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่กล้องมองหลังมีมาให้พร้อมนะจ๊ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ไล่ฝ้ามีมาให้นะคะ ไฟเบรกตรงที่สามนะคะ สเกิร์ตมีมาให้ครบนะคะ เปิดมาด้านหลังนี่เบาะสามารถพับได้นะ นี่พี่ดู โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตต่างๆ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะนี่ตัว ที่ชาร์จ power outlet นะคะ ที่จุดบุหรี่นะคะ มีมาให้หนึ่งจุดด้านหลังนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ อึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่ เบาะสามารถพับได้นะคะ ตัวนี้นี่เลยนะคะ พับเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรถสไตล์ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะ มีที่วางแก้วให้นะคะสองฝั่ง นี่สวยๆเลยนะคะ แอร์ก็มีมาให้นะคะ รอบคันนะ ไฟนะคะ นี่สามารถใช้งานได้ตามปกตินะ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทุกตำแหน่งนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่สิ่งของเก็บของได้นะคะ ด้านหลังตรงนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะเรามาดูนะคะห้องผู้โดยสาร นี่เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารนะจะได้เป็นเบาะนะคะเบาะหนังสีเบจนะเบาะหนังสีเบจเข็มขัดก็มีมาให้นะ ด้านหลังเจ็ดที่นั่งด้านหลังห้านะก็มีมาให้ทุกตำแหน่งนะเข็มขัดนิรภัยบอกเลยว่าความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะเบาะหนังสีเบจนะคะ ตรงนี้อึ๊บอุ้ย นี่จะเปิดให้ นี่นะคะ ที่พักพิงแขนนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะหัวเบาะมีมาให้ทุกตำแหน่งนะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยพี่ๆจ๋า นี่จะมีหน้าจอมาให้ด้วยนะ นี่นะคะหน้าจอมีมาให้พร้อมพรมกระดุมเดิมโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะใครสนใจบอกเลยว่าต้องรีบๆเลยนะใครสนใจบอกเลยว่าต้องรีบๆเลยนะคะพี่ๆนะนี่ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะให้ดูนะคะตัวออปชันกันบ้างนะคะแผงประตูนะคะกระจกนะคะไฟฟ้าทั้งสี่บานนะออโต้ฝั่งคนขับ นะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ นี่แผงประตูบอกเลยว่าสวยๆเลย ตัวเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ กันรอยนะคะเดิมๆเลยนะคะโครงสร้างนะคะหัวน็อต สวยๆเลยพี่ๆจ๋า นี่ อ่ะเม็ดอาร์คให้ดู นี่ รูกลมคมกริบนะคะรูกลมคมกริบนะจ๊ะ กุญแจนะคะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เบาะนะคะปรับไฟฟ้าได้นะคะเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอส ไอ เอส Airbag มีมาให้นะคะ ตัวนี้นะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะคะหน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะคะตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะปุ่ม push start มีมาให้พร้อมนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะนี่ตรงนี้ก็ใส่สิ่งของได้นะคะนี่ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะราคานี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะพี่ๆนะใครที่สนใจนะคะหรือว่ากำลังมองหานะคะรถสไตล์ครอบครัวนะคะวันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วนะคะกับ ISUZU MU-X นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้ราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้นะคะราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋า นะคะบอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะสามารถติดต่อน้องแหม่มได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะเบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือใครอยากจะมาดูรถตัวจริงก็มาได้นะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพี่ๆนะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หรือใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้สอบถามได้นะคะ ที่ร้านไม่ได้มีขายคันนี้คันเดียวนะ คันอื่นๆเราก็มีนะคะ รุ่นอื่นๆเราก็มีนะ ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านส่งรถให้ถึงที่บ้านนะคะ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ ใครอยากดูคันไหนรุ่นไหนก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ